สวัสดีครับ ชาว YouTube ทุกท่านทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มา ชมกันอีกคลิปนะครับ ให้อาหารปลา ครับแม่น้ำชีครับ ให้อาหารปลาอยู่วัดท่าวังมน ครับวัดท่าวังมนครับ ปลาซี่ครับปลาแม่น้ำซี่ รอกินปลา พาโชเฟอร์แมคโครหน่อย พาเด็กอาชีวะ โชเฟอร์ขับแมคโครมาให้อาหารปลา กำลังซื้อไอติมอยู่ครับ ฮ้อนฮ้อนอยู่พากินเย็นๆ อืม ปืดป่า ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้า สวนป่าดอกไม้ ขนมมาเร็ว ขนมปังมาปลาอยากกินแล้ว ครับผม สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ วัดท่าวังมน บ้านดอนโบม ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม มาชมปลาแม่น้ำชี ไม่ไปไหนนะครับนี่ หมูอ้วน โชเฟอร์ขับแมคโครกำลังสแต็กไอติม เร็ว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  ดูเขาจะล่อปลา จับใส่มือเลย เบิ่งครับเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับหลายบ่หลายครับ มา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 ครับมา ขับมือครับครับ ขับมือครับ หลายบ่หลายครับพี่น้อง ขับมือแล้วครับ มีแต่ว่ายักษ์ใหญ่ครับผม โอ้ย มาเอาเร็ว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 อย่าญาติกันอย่าญาติกันโอ้ยเปียกหมดแล้ว มาครับมากินมากิน ครับหลายบ่ครับ แม่น้ำซี่เด้ครับนี่แม่น้ำซี่เด้นี่ปลาปลาธรรมชาติเด้ครับนี่ ปลาธรรมชาติครับผม ปลาธรรมชาติครับเยอะแยะเลยครับ แม่น้ำชีปลาธรรมชาติมาลงมาเร็ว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 โอ้ย ครับโอ้ย ครับมากินครับมากิน โอ้ย เป็นหิวเงียครับ
ไม่ค่อยขนม
นี่หอดน่องนะผู้น่าสงสัยมาขอขนมครับ ดู เจอกินขนมเฉย แกกินขนมเฉยครับ นะกินลูกกินกิน นกกะมาขอกินปลา บุญกุศลอันนี้ขอให้เจ้าจงเจริญลูกเต้าเด้าดากเอ้ย บุญพระ บุญที่เราให้มา เพิ่มอาหารให้เขาให้เราอุดมสมบูรณ์แบบเราให้อาหารปลานี่แหละ
ไอ้ไอ้ไม่ต้องผิดได้
โอ้ยหลายครับพี่น้อง เพิ่นจะได้อุดมสมบูรณ์เฮาก็จะได้อุดมสมบูรณ์พอได้กินเฮาก็ได้กินเกิดมาร่วมชาติร่วมชีวิตกันแล้ว เฮาเป็นสัตว์อันประเสริฐเพิ่นเป็นสัตว์น้ำ สาธุบุญกุศลเด้อลูกหลานมาเดี๋ยวป่ามาเนี่ยคุณ ได้รับกันสู่ปู่สู่คนได้เก็บยาไข่ ตึมเลยครับมีแต่ อย่างเดียวเลยปลาธรรมชาติแม่น้ำชี น้องมาอีกแล้วตัวหนึ่งน้องมาอีกแล้ว มันมีขนมละเบิดแล้ว
เอาขนมไหม
มาซ่า เอ้ยน้องกินแน่น้องกินแน่ โอ้ย ชีวิตร่วมชาติ
ให้น้องกิน
กินลูกกินกินเออ
ไอติม
เราเลี้ยงเขาไว้เขาก็มีอายุไปอายุยืนเขาก็มีอายุยืน อย่าถิ่มอย่าถิ่มอย่าถิ่มเก็บขยะ อ่า สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ พี่น้องท่านนะครับที่ รับชมรับฟัง
แบ่งกันกับนกอ่ะคนละครึ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
จับได้บ่
เกษตรสายฟ้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ